การต้องรับมือกับคนที่ทำให้เรารู้สึกแย่เนี่ย ผมว่าเป็นปัญหาสากลที่ทุกคนต้องเคยเจอแน่ๆ แต่เคยรู้กันไหมครับว่าจริงๆ แล้วเรื่องนี้มันมีกรอบแนวคิดทางวิชาการเลยนะ ที่จะช่วยให้เราทำความเข้าใจแล้วก็จัดการกับมันอย่างเป็นระบบเลยทีเดียว ก่อนจะไปวินิจฉัยว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า หรือว่าหมดความนับถือในตัวเองไปแล้วเนี่ยนะ ให้ลองเช็คให้แน่ใจก่อน ว่าจริง ๆ แล้วเราไม่ได้แค่กำลังถูกรายล้อมไปด้วยคนเฮงซวยอยู่ โหคำคมนิรนามประโยคนี้มันทรงพลังมากเลยนะครับ มันสะท้อนความรู้สึกของหลาย ๆ คนเลย ที่บางทีมัวแต่รู้สึกแย่กับตัวเอง ทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยต้นเหตุมันอาจจะมาจากสภาพแวดล้อม และคนรอบข้างก็ได้ เพื่อให้เข้าใจเรื่องนี้กันแบบลึกซึ้งขึ้น เราจะไปดูแนวคิดของศาสตราจารย์โรเบิร์ตซัตตันจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดกันครับ เขาคือคนที่ศึกษาปรากฏการณ์นี้อย่างจริงจังมาก ๆ จนออกมาเป็นหนังสือที่ชื่อว่า The Asshole Survival Guide หรือคู่มือเอาตัวรอดจากคนเฮงซวยนั่นเอง ตามคำนิยามของซัตตันนะครับคำว่าคนเฮงซวยหรือ asshole เนี่ยไม่ใช่แค่คำด่าลอยๆนะ แต่มันหมายถึงคนที่มีพฤติกรรมที่ทำให้คนอื่นรู้สึก ไร้ค่า ไร้พลัง ไม่ได้รับความเคารพ แล้วก็ถูกกดขี่อยู่ตลอดเวลา หรือถ้าให้พูดง่ายๆเลยนะ ก็คือคนที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนเป็นแค่เศษดินนั่นแหละครับ ที่น่าสนใจมากๆ คือซัตตันเขาบอกว่าคนประเภทนี้แบ่งได้เป็น สอง แบบนะ แบบแรกคือคนเฮงซวยชั่วคราว ซึ่งเอาจริงๆ ใครๆ ก็เป็นได้ในบางสถานการณ์ อย่างตอนหงุดหงิดหรือรถติดมากๆ แต่แบบที่ สอง นี่สิ คือคนเฮงซวยตัวจริง ที่ความเฮงซวยเนี่ยมันเป็นนิสัยเลย เป็นส่วนหนึ่งของตัวตน และที่สำคัญคือคนกลุ่มหลังเนี่ยมักจะมีความสุขที่ได้เห็นคนอื่นรู้สึกแย่ด้วย และทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าคนที่กำลังเจออยู่เนี่ยเข้าข่ายเป็นคนประเภทนี้หรือเปล่า ไม่ต้องห่วงครับ ในส่วนนี้มีเครื่องมือที่ช่วยให้เราประเมินพฤติกรรมพวกนี้ได้แบบเป็นรูปธรรมมากขึ้น ซัตตันให้แบบทดสอบง่ายๆ ไว้ สอง ขั้นตอนครับ ขั้นแรกเรียกว่า ทดสอบความรู้สึก ลองสังเกตดูว่าหลังจากที่คุยหรืออยู่กับคนคนนี้แล้วเนี่ย คนรอบข้างรู้สึกแย่ลงไหม รู้สึกถูกกดขี่หรือรู้สึกไร้ค่าบ้างหรือเปล่า ส่วนขั้นที่ สอง คือ ทดสอบการใช้อำนาจ ให้สังเกตว่าคนคนนี้มักจะพุ่งเป้าไปที่คนที่อำนาจน้อยกว่าตัวเองหรือเปล่า อย่างเช่นทำตัวแย่ๆกับลูกน้อง แต่กลับไม่เคยทำแบบนั้นกับเจ้านายของตัวเองเลย ถ้าคำตอบคือใช่ทั้งสองข้อ ก็มีความเป็นไปได้สูงมากครับ พฤติกรรมของคนเหล่านี้ก็มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะ มีตั้งแต่การใช้คำพูดทำร้ายจิตใจ เช่น ดูถูกเรื่องส่วนตัว ใช้มุกตลกเสียดสีเพื่อเหยียดหยาม ไปจนถึงการแสดงออกที่มันชัดเจนขึ้น อย่างการพูดแทรกตลอดเวลา การประจานในที่สาธารณะ หรือแม้กระทั่งทำเหมือนว่าอีกฝ่ายไม่มีตัวตนอยู่ตรงนั้นเลย ซึ่งทั้งหมดนี้แหละครับ คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนมากๆ โอเค พอรู้วิธีสังเกตแล้ว คำถามต่อมาที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วจะรับมือยังไงดี ในส่วนต่อไปนี้คือกลยุทธ์และชุดเครื่องมือเพื่อเอาตัวรอดที่ซัตตันได้สรุปไว้จากงานวิจัยของเขาเลยครับ แต่ก่อนจะเลือกใช้กลยุทธ์ไหนนะครับซัตตันแนะนำว่าให้ถามตัวเองก่อน สองคำถามสำคัญ หนึ่ง. เรามีอำนาจมากแค่ไหนในสถานการณ์นี้ และ สอง. เรามีเวลาที่จะจัดการกับเรื่องนี้มากน้อยแค่ไหน เพราะคำตอบของ สองคำถามนี้แหละครับ ที่จะช่วยให้เราเลือกวิธีรับมือที่เหมาะสมกับสถานการณ์ของเรามากที่สุด กลยุทธ์แรกที่ซัตตันแนะนำเนี่ยเรียบง่ายและตรงไปตรงมาที่สุดเลยครับ นั่นก็คือการสร้างระยะห่างทางกายภาพ หรือถ้าเป็นไปได้นะ ก็คือพาตัวเองหนีออกมาเลย ที่ต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าความรู้สึกแย่ๆ หรือพลังงานลบๆเนี่ยมันติดต่อกันได้จริง ๆ นะครับ แล้วไม่ใช่แค่แนะนำให้ห่างเฉยๆนะครับซัตตันแนะนำระยะห่างที่ชัดเจนมากคือ ยี่สิบห้า ฟุต หรือประมาณ เจ็ดจุดหก เมตร ที่ต้องมีระยะที่ชัดเจนขนาดนี้ก็เพราะว่ามันมีงานวิจัยที่ชี้ว่าอารมณ์สามารถติดต่อถึงกันได้ และพลังงานลบๆ ก็สามารถส่งผ่านถึงกันได้เหมือนกัน การรักษาระยะห่างจึงเป็นการป้องกันตัวเองในเบื้องต้นที่ดีที่สุดครับ กลยุทธ์ต่อมาก็คือ ลดการติดต่อให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็ตอบสนองให้ช้าลงครับ อย่างเช่น ไม่ต้องรีบตอบอีเมล หรือไม่ต้องรีบตอบข้อความในทันที เพราะคนเหล่านี้มักจะชอบใจเวลาเห็นคนอื่นเดือดเนื้อร้อนใจ การที่เราตอบช้าลงเนี่ย มันเลยเป็นการลดความพึงพอใจของพวกเขาไปในตัว อันนี้เป็นเทคนิคทางจิตวิทยาเลยครับ คือการปรับมุมมองของตัวเอง บอกกับตัวเองเสมอว่า เฮ้ย สถานการณ์นี้มันเป็นแค่เรื่องชั่วคราวนะ แล้วในอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ย เรื่องของคนคนนี้ก็จะไม่ได้มารบกวนจิตใจเราอีกแล้ว วิธีนี้จะช่วยให้เราสร้างเกราะป้องกันทางใจได้เป็นอย่างดีเลย แต่ถ้าการหลีกเลี่ยงมันไม่ใช่ทางเลือก และเราจำเป็นต้องสู้กลับจริง ๆ ประเด็นสำคัญที่สุดก็คือต้องสู้แบบมีแผน ซัตตันย้ำมากๆเลยว่าอย่าทำอะไรแบบวู่วามเด็ดขาด แต่ให้ค่อยๆ รวบรวมหลักฐาน หาแนวร่วมหรือพันธมิตรที่เห็นด้วยกับเราก่อน เพราะการลุยเดี่ยวโดยที่ยังไม่พร้อมเนี่ยอาจจะทำให้เราเป็นฝ่ายแพ้ได้ง่าย ๆ เลยครับ เอาละครับ มาถึงส่วนสุดท้ายของการวิเคราะห์นี้กันแล้ว ซึ่งผมเป็นว่าเป็นข้อคิดที่ลึกซึ้งและสำคัญที่สุดจากงานของซัตตันเลย จงช้าที่จะตัดสินคนอื่นว่าจะเป็นคนเฮงซวย แต่จงเร็วที่จะสงสัยว่าตัวเราเองนั่นแหละที่เป็นคนเฮงซวย โอ้โห นี่คือคำแนะนำสุดท้ายที่ทรงพลังมากนะครับ เพราะมันคือการพลิกมุมมองกลับมาให้เราสำรวจตัวเอง แทนที่จะมัวแต่คอยชี้ว่าคนอื่นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ และนี่คือความสะท้อนที่ยอดเยี่ยมของบทสรุปทั้งหมดเลยครับ คำถามที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้คิดกันก็คือ มีอะไรบ้างที่เราแต่ละคนสามารถทำได้ เพื่อช่วยลดค่าเฉลี่ยความเฮงซวยในสภาพแวดล้อมรอบตัวเราลง บางทีคำตอบของคำถามนี้อาจจะเริ่มต้นที่การสำรวจตัวเองก่อนเป็นอันดับแรกก็ได้ครับ